ดีครับ
อธิบายฟังมันเป็นทริป
One day trip เหมือนกับโฆษณา
ไป
มันพิเศษยังไง
เลย
กินขนมฮะ
เป็นขนม
ใครชวนใครคะใครชวนใคร
<laughs> ก็เลยหวาน
คืออ่ะเริ่มแรกคือโบไปก่อน
ใช่ครับไปก่อน
แล้วโบก็บิวพี่ๆทั้งแบบพี่ปูทั้งพี่มิกเลยว่าแบบเออ เขาเรียกว่าร้านอาหารนะอาหารอร่อยนะอะไรเงี้ยคนนี้เขาก็อยากกินอะไรเงี้ยเขาเลยหาวันว่างไปค่ะ
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศหวานเลยแฟนๆแซว
บรรยากาศดีโชคดีฝนไม่ตกใช่
ขนมหวานดี <laughs> ฝนไม่ตกด้วยอะไรเงี้ยผม
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ่ายรูปสวย
อ่า
ใช่
เลยไปนั่งชิลๆกันริมหาดอะไรอย่างนี้ด้วย
ไปนั่งชิลๆไปถ่ายรูปไปแบบหาของอร่อยๆทานอะไรแบบนี้เป็นการพักผ่อนด้วยเพราะว่าช่วงนั้นทำงานหนักทั้งคู่เลย
ใช่ เก็บเกี่ยวค่ะเก็บเกี่ยว
จริงๆถือว่าทั้งคู่ไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวอะไรอย่างนี้กันบ่อยถูกไหมคะ
ไม่ค่อยครับ
ไม่ค่อยค่ะใช่
ใช่ ว่างไม่ค่อยตรงกัน
แต่ว่ามันต้องพิเศษจริงๆถึงจะไป
หนูว่า
<laughs>
ว่างจริงๆอ่ะถึงนัดกันไปว่างตรงกันจริงๆบังเอิญ
ใช่ ว่างตรงกันกันนั้นกันไป
โชคดีโชคดีค่ะ
มิกตอนที่โบชวนนี่คือมิกยังไงคะ
ว่างเลย
say yes เลยไหมคะ
เฮ้ยผมรีบหาเลยผมเช็คคิวเลย
รีบหาเลย
<laughs> ไม่ขนาดนั้นเราก็แบบวันไหนที่เราว่างเราก็ถามว่าโบว่างด้วยไหมตรงกันหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยครับผมเราว่างตรงกันเราก็เลยไปเลยพากันแบบไปพักผ่อนด้วยกัน
ค่ะ ใช่
หลังจากนี้มีทริปพักผ่อนด้วยกันอีกไหม
ครับก็ถ้ามีโอกาสครับถ้ามีโอกาสใช่ถ้าว่างตรงกันอีกอะไรแบบเนี้ย
ต้องหาวันว่างอีกทีหนึ่ง ใช
ทีนี้คนก็มองว่าแบบอุ๊ยตอกย้ำความสัมพันธ์ที่แบบว่าเออมันดูแบบสนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างงี้จะมีการพัฒนาเรียกเป็นอย่างอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ย
่
มาถามเรื่องแฟนได้ยัง
คนก็เข้ามาเชียร์
โอ้ย
ผมว่า <coughs> เขาน่าจะรู้กันหมดแล้วล่ะครับผมใช่
อ่
อ๋
เราก็คงไม่ต้อง
า
อ
บอกอะไรเยอะมาก
คือที่เขารู้กันคือว่า
ตามที่แฟนๆเข้าใจใช่ไหม
คือ
ก็ตามที่ทุกคนแบบ มีความคิดกันอะไร
แล้วแต่
ก็คือทุกคน
แล้วแต่คิดกัน
เลย
คิดว่าเราเป็นแฟนกันนะ
เราแบบว่า
เป็นอย่างนั้นไหม
ผมว่ามันก็ค่อนข้างชัดเจนพอสมควรอะไรเงี้ย
เออ
เรียกแฟนก็ไม่ติดเลยตอนนี้
คือ ไม่ค่อยได้ใช้คำว่าอะไรมากกว่าครับผมมันแบบคุยกัน
ใช่
โบว่าไงบ้างคะเรื่องนี้
<sighs> แล้วแต่ค่ะ
<laughs>
เรียกแฟนก็คือเรียกแฟน
ใช่ก็แล้วแต่ทุกคนสะดวกคือเราก็รู้แหละว่าเรียกกันว่าอะไร
ใช่
เออแล้วปกติเรียกกันว่าอะไรบ้างคะ
อย่างปกติที่เราเคยได้ยินก็คือเรียก
ผมเรียกว่าโบโบ
โมเรียกพี่มิก
โบโบ
เออแค่นี้เอง
อ่าโบแล้วคะเรียกว่า
พี่มิกแค่นั้น
ใช่
มิมิ
ค่ะ
แค่นั้นใช่
อื ม
ไม่ใช่เรียกว่าแฟนแต่สถานะก็คือไม่โสดแล้ว
ก็ผมก็คุยคนเดียวแหละครับผมก็ไม่ได้คุย
อ๋อ
แล้วโบล่ะคะ
โอ้ย <laughs> ก็ค่ะอืม
นานเหมือนกันเนาะกว่าเราจะแบบจะเปิดใจเรื่องความรักเนี่ยพี่มิกเขาแบบ
ใช่
ประทับใจอะไรในตัวเขาทำไมถึงแบบตัดสินใจ
อันนี้คือเราเหมือนแบบมานั่งประกาศ
คือแถลงเนาะ
คือแถลง
<coughs> บรรยากาศมันอยู่บนโต๊ะ
แปลก
อะไรนะครับ
อะไรอะไรอะไร
ประทับใจอะไรในตัวเขา
ๆก็จริงๆอะรู้จักกันมานานแล้วด้วยค่ะอืม
ใช่ ผมเป็นคนน่ารักผมเป็นคนน่ารัก
ก็ได้ ก็ได้จ้า
เขาน่ารักยังไง
ต้องให้โบตอบว่า
น่ารักน่ารัก
เขาน่ารักยังไงบ้างครับโบเขาน่ารักยังไงคะ
อะไรนะคะ ก็เขาเรียกว่าเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้จักอย่างเงี้ยอืม ก็ดีแล้วที่เป็นแบบนี้
แล้วมิกล่ะคะชอบอะไรในโบ
ครับ
ชอบอะไรในตัวโบ
ทุกอย่าง
ครับ
อ๋อต้องให้มิกตอบ
ต้องให้ผมตอบก่อนต้องให้ผมตอบ
เออขอโทษขอโทษขอโทษ
<coughs> ครับน้องน้องก็น่ารักครับเป็นคนตั้งใจทำงานตั้งใจทำงานนะครับผมแล้วก็แบบดูแลครอบครัวอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
ล่าสุดก็เลยมีแหวนด้วยเบาๆ
ชมพอดีพอดี
อะไรนะครับ
มีแหวนด้วยแหวนก็มา
เป็นเครื่องประดับ <laughs>
ถึงเลือกเป็นแหวนนะคะ
อะไรนะครับ
ทำไมถึง
ใส่แหวนหรือว่ายังไง
เขาเป็นคนชอบใส่เครื่องประดับอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นแบบต้มหูเป็นแบบเขาใส่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ใช่แต่มาเต็มมือเต็มหูเต็มทุกอย่าง
ขอดูแหวนเลย
เราก็เห็นว่ามันน่ารักดีอะไรแบบเนี้ยครับ
ยกได้ไหมคะยกได้ไหมคะ
นิ้วนางข้างซ้ายค่ะ
เฮ้ย
ช่วงนี้มือหนักช่วงนี้มือหนัก
เออมือหนักแต่เยอะ
หลายคนมองว่าเป็นการจองไว้หรือเปล่า
อะไรนะครับ
จองไว้หรือเปล่า
ว่าไม่ถึงกับขนาดนั้นหรอกครับผมก็เป็นของขวัญวันเกิดแล้วกันครับน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
จองไม่ได้หรอกแค่เนี้ย
ใครเป็นคนเลือกใส่นิ้วนางข้างซ้ายให้กันคะ
อะไรนะฮะ
ใครเป็นคนเลือกใส่นิ้วนางข้างซ้ายให้
เขาใส่เองเขาใส่เอง
อ่า ทำไมเราถึงเลือกเป็นนิ้วนางอะโบ
ก็ในเมื่อมันมาไซส์นั้นน่ะ มันก็ต้องไซส์เนี้ยแหละเออจริงๆมันก็ใส่สองข้างสลับกันในเมื่อข้างนี้กำไลเยอะก็ต้องข้างนี้เป็นแหวนอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งใจใส่ไปตลอดเลยไหมคะไม่ถอด
ใส่ได้นะคะเพราะว่า
ถามเก่งนะฮะ
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ไม่ต้องถอดก็ได้ค่ะแต่ถ้ามีงานที่จำเป็นต้องถอดก็ต้องถอดอะไรเงี้ย
ไม่ อันนี้ไม่ได้เป็นคำสั่งของมิกใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ สั่งไม่ได้อยู่แล้วหรือเปล่า
จ้า
ชื่นใจไหมคะมิก
อะไรนะครับ
ชื่นใจไหมคะว่าใส่แหวนเราตลอดเลย
ก็ดีใจครับดีใจที่เห็นเขาใส่อะไรเงี้ย มีกระซิบด้วยนะฮะผมเห็นแล้วมีกระซิบด้วยนะฮะ
นี้วันเกิดพี่มิกต้องซื้อแหวนคืนไหมคะ
อืม
อาจเป็นอะไรก็ได้
หนูว่าอะไรก็ได้ที่พี่เขาไม่ทำหายอะค่ะ
<laughs>
ค่ะ
มีซุ่มทำเซอร์ไพรส์ยัง
ยังค่ะวันเกิดวันไหนนะ
<laughs> ไม่บอก
จำเดี๋ยวค่อยไป search ดูว่าพี่มิกเกิดวันไหนจำไม่ได้แล้ว
อย่างปกติแล้วโบได้ของขวัญเป็นแหวนบ่อยไหมคะ
จริงๆเครื่องประดับอะโบได้บ่อยมากเลยนะแบบทั้งกำไลกับแหวนอะไรเงี้ยจริงๆล่าก่อนอันนี้แม่ก็เพิ่งให้แหวนมาด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็ซื้อเองก็แหวนด้วยเหมือนกันใช่
เห็นพี่มิก
แต่เลือกใส่ของมิก
ใช่อ๋อจริงๆอะส่วนใหญ่แหวนจะเป็นใส่นิ้วนางทั้งหมดทุกอะทุกวงเลย
เห็นพี่มิกบอกว่า
ขยี้เก่งเนาะ
เฮ้ยกลุ้มใจเหมือนกัน
ขยี้ ครับ
เห็นพี่มิกบอกว่าคนนี้แหละก็คือพี่โบ เราเริ่มคำว่าแบบว่าดูใจกันมาเสร็จประมาณเวลากี่เดือนกี่ปีแล้ว
อ๋อ <laughs> คงไม่ได้แบบเจาะจงนับอะไรขนาดนั้นก็เป็นการแบบคุยกัน
ใช่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ
ใช่ปรึกษาพัฒนากันไปเรื่อยๆอย่างนี้ดีกว่าครับ
อืม
เหมือนเราคุยกันครอบครัวทั้งสองฝ่ายนี่ว่าไงบ้าง
โอ้ดูจริงจังมากเลยนะ
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราแบบตัดสินใจคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวผู้ใหญ่รู้
เออ
อ๋อผมก็รู้ครับก็รู้ครับ
รู้สิคะ ต้องรู้ พ่อแม่ต้องรู้อยู่แล้วไม่รู้ไม่ได้ไม่งั้นไปเที่ยวไม่ได้หรอกอด
ใช่ครับใช่ครับก็ อย่างผมก็รู้จักคุณแม่อยู่แล้วเคยทำงานร่วมกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ใช
อย่าง
่
เพราะว่าอย่างการที่เราเป็นคนดังค่ะการที่เราจะมีแฟนหรือว่าจับคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถจะเป็นที่จับตามอง คิดยังไงบ้างกับตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ก็ สำหรับผมนะครับผมก็ขอบคุณหลายๆคนที่แบบคอยเชียร์ที่อะไรแบบนี้ครับเพราะว่าผมว่าเขาก็เอ็นดูเราแบบรักเราอะไรแบบนี้ครับก็เป็นขอบคุณมากกว่าครับ
เออ
ใช่
อ่ะอย่างโบล่าสุดก็ ย้ายสังกัดแล้วเป็นยังไงบ้างคะกับการตัดสินใจครั้งนี้
ใช่ค่ะ ก็จริงๆก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางช่อง7ด้วยค่ะที่แบบให้โอกาสเรามาตลอดแล้วก็สำหรับการที่เราเปลี่ยนที่ทำงานนี่ก็คือเราก็เต็มที่ค่ะเต็มที่ทุกๆงานที่เขามอบหมายมาให้อยู่แล้วค่ะ
อะไรทำให้เราตัดสินใจ
ก็จริงๆอ่ะก็เหมือนอย่างที่เคยบอกไปอะค่ะเหมือน เราอยาก เขาเรียกว่าโตขึ้นด้วยอยากทำงานหลายๆรูปแบบมากขึ้นด้วยไอ้ที่เราอยากจะทำอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบ จริงๆก็มีอะไรที่แบบว่าแอบไปซุ่มทำอยู่เหมือนกัน
เปลี่ยนนามสกุลปุ๊บงานมาเลย
อยาก
จริงๆมันมีอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ว่าเหมือนช่วงเนี้ยพอเราหมดสัญญากับทางช่อง7ใช่ไหมคะเราก็เหมือนแบบมีช่องว่างให้เราได้รับงานที่เป็นแบบเหมือนงานใหม่ๆมากขึ้นเช่นแบบรีวิวนู่นนี่นั่นที่เราอยากจะทำอะไรเงี้ยค่ะเพราะหลายๆคนก็อยากให้เราเป็นแบบ beauty blogger บ้างหรือว่ารีวิวสถานที่บ้างอะไรเงี้ยเราก็มีแบบเหมือนเวลาให้ทำมากขึ้นด้วย
อย่างทางช่องใหม่เขามีการเสนออะไรให้เราเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่นะคะก็ปกติ
อันนี้เป็นกี่ปีคะ
<laughs> 5 ปีค่ะ
5 ปี
ใช่
งานก็เข้าเลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็มีละครนะคะ
ละครเรื่องแรกก็ประกบ
กับณเดชน์เลย
ใช่มนต์รักหนองผักกะแยงค่ะพูดอีสาน
เออเป็นยังไงบ้างครับพอรู้ว่ามาปะกับณเดชน์เลยเรื่องแรก
ก็ ดีใจแล้วล่ะเนาะ
ครับ
หันไปมองมีคุณหึงเหรอคะหรือว่ายังไง
ค่ะ อยากได้กำลังใจ ก็จริงๆก็ดีใจอยู่แล้วค่ะที่ได้แบบว่าเล่นกับพี่ๆไม่ว่าใครก็ตามค่ะ
<laughs> สู้ๆสู้ๆ ครับ
ทั้งดีใจทั้งเป็นเกียรติด้วย
มันก็ยังมีดราม่าเบาๆพอเราเสียบเข้ามาปั๊บก็เลยว่าอ้าวแซงยาย่าไป
ไม่มีทาง ไม่มีทางค่ะ ทุกคนมาคนละเวกันอยู่แล้ว
โบเตรียมตัวกับรับกับกระแสดราม่ายังไงบ้างครับผมกับการที่แบบว่าเราจะต้องไปร่วมงานพี่ณเดชน์
จริงๆหนูว่า ไม่น่าจะมีอะไรมั้งคะเพราะว่าที่ทั้งที่เท่าที่ผ่านมาอย่างเงี้ยช่วงที่แบบที่เราสังเกตที่เราดูติดตามก็ทุกคนก็ให้ทั้งกำลังใจแล้วก็แบบ นั่นแหละส่วนใหญ่จะเป็นกำลังใจมากกว่า
อย่างการร่วมงานกับนักแสดงภาคหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบมีชื่อเสียงพอสมควรอยู่แล้วเราก็มีชื่อเสียงพอสมควรอย่างเงี้ยค่ะ
อีกรอบนึง
กับการร่วมงานกับณเดชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะต่างคนต่างมีชื่อเสียงพอสมควรต่างคนก็มีฐานแฟนคลับพอสมควรเงี้ยพอมาร่วมงานกันกลัวดราม่าไหมคะแบบทางนี้ตีทางนี้ตีกันอย่างเงี้ย
ค่ะ ไม่หรอกหนูว่าทุกคนก็ต้องรักในตัวศิลปินของทุกๆคนอยู่แล้วค่ะเขาต้องคอย support ทุกคนอยู่แล้วอะ
เราเห็นข่าวนี้ไหม เรื่องเนี้ย
เรื่องที่เขาตีกันเหรอคะ
วิทยาศาสตร์อะไร
ไม่นะ ไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ไม่ได้โฟกัสเท่าไหร่ส่วนใหญ่อยู่บ้านก็ดูการ์ตูนค่ะ
เรียกว่าแบบว่าเห็นแล้วแบบผู้ใหญ่เรียกเข้าไปคุยแบบว่าแบบให้เราสบายใจ
อ๋อไม่มีเพราะว่าเหมือน หนูก็ไม่ได้เห็นข่าวอะไรแบบนั้นนะยังไม่ได้เห็นนะคะ
อย่างที่ผ่านมาก็มีการไป ลองทำนู่นทำนี่กับณเดชน์ไปบ้างแล้วปลูกต้นไอะไรอย่างงี้
ใช มีไปเรียนเพราะว่าในเรื่องต้องเก่งเกษตรมากๆไม่กลัวอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องแบบเลี้ยงไส้เดือนทำปุ๋ยหมัก
ค่ะ
ขุด แล้วทำนาเนาะทำไร่อย่างเงี้ยค่ะปลูกต้นไม้เต็ม
ครับ
มัน
ที่
ถือเป็นการละลายพฤติกรรมกันด้วยไหมคะ
ด้วยค่ะเหมือนแบบเหมือนเป็นครั้งแรกที่ได้ทำความรู้จักกับพี่เขาด้วย
เรื่องนี้ love scene เยอะแค่ไหนครับโบ
อ๋อ โอ้ไม่รู้ค่ะน่าจะไม่เท่าไหร่หนูว่าผู้โดยสารน่าจะเยอะเยอะกว่าแน่นอน
พี่มิกดูหัวเราะนะคะ
ไม่ผมถามปุ๊บสายตาทุกคนแบบ
<laughs> ไม่ใช่แค่พี่ตากล้องก็มอง
มิกว่าไงบ้างคะ love scene
เอ อ
ครับโอ้ยสบายมากครับการเป็นการทำงานนะครับผมทุกคนก็
เฮ้ยของเขาก็เยอะ
มิกต้องมีการขออนุญาตกันก่อนไหมคะ
คงไม่ต้องขนาดนั้นนะครับผมเราเข้าใจเรื่องของการทำงานอยู่แล้ว
แต่ว่าต้องมีการบอกกล่าว
ค่ะ ไม่ต้องบอกมั้ง
เขาบอกก็ได้ไม่บอกก็ได้ครับแล้วแต่
แล้วแต่
ใช่
แต่ว่าบอกสบายใจกว่า
จริง
อะโบ
ค่ะ
นอกจากงานละครมีอะไรอีกบ้าง
อาโบ
จริงๆก็จะมีภาพยนตร์ค่ะเร็วๆนี้แต่ว่าน่าจะได้ชมกันปีหน้าเพราะว่าก็เนี่ยค่ะโควิดด้วยแล้วก็ จะมีแบบ มิวสิกวิดีโอค่ะ ชื่อเพลง ดูก่อน
อืม
ของวง The Most ค่ะ
ค่ะ
น่ารักดีค่ะ
อ่ะปฏิทินของทางช่อง เราได้ร่วมงานด้วยไหม
ปฏิทิน
ยังค่ะยังใช่เพราะว่า ก็คือ อะไรนะคะ
ผู้ใหญ่ยังไม่ได้
ใช่ผู้ใหญ่ยังไม่ได้บอกมา
แสดงว่าปฏิทินปีนี้อาจจะยังไม่มีโบ
หนูว่าก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะ
อ๋อ
เพราะหนูเพิ่งเข้าไปด้วย
อ๋อซึ่งข่าวอะค่ะมันออกมาก่อนแล้วว่าเราเข้ามาเสียบทำให้มากกี้ปึงไปเลยสี่จุด
ใช่ ค่ะ เก่งคิดเองเก่งมาก
ยัง
ยังค่ะยัง
อ่ะไม่ใช่แบบว่าอาจจะ
ไม่มี
เห็นค่ะ
เป็นเซอร์ไพรส์ของทางผู้ใหญ่ที่แบบว่าเสนอให้เรา
ไม่หรอกหนูว่าการทำงานไม่น่ามีเซอร์ไพรส์ไม่ควรมีเซอร์ไพรส์ด้วย
ไม่มีการแบบว่ามาแทนที่ใครหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ
ไม่มีค่ะไม่เราเดินทางสายนี้ค่ะ
แอบนอยไหมคะที่แบบเหมือนพอเปลี่ยนช่องแล้วก็ควบคู่กับดราม่าที่แบบมา ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงเนี่ยเราเนี่ย
ขาตั้งไมค์สวยเหมือนกันดูขาตั้งไมค์
ก็ จริงๆมันก็เป็นปกติอะค่ะไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ต้องมีทั้งแบบดราม่าไม่ดราม่าอยู่แล้ว
อืมเหมือนโบแบบว่าเตรียมใจแล้วก็พร้อมที่จะตั้งรับกับดราม่าทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นเลย
ก็มันก็ต้องอย่างนั้นนะ
อืม
ยังไงมันก็ต้องมีแล้วก็มีทั้งดีและไม่ดีอยู่แล้วค่ะ
จริงๆการเปลี่ยนช่องมันถือให้เรา
ใช่ไหมคะ
ครับ
อย่างการเปลี่ยนช่องมันทำให้เราเติบโตมากขึ้นไหมคะ
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะมันต้องเติบโตขึ้นอยู่แล้วด้วยการทำงานกับคนใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะได้เหมือนแบบเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมจากคนใหม่ๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เรียกได้ว่าถือเป็นลูกรักเลยไหมคะ
เป็นไปไม่ได้ฮะ
<laughs> พี่มิกเตรียมจับมือให้กำลังใจน้องยังคะ
ครับไม่ผมให้กำลังใจตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
อืม
ค่ะ
ชื่นใจไหมคะได้ยินแบบนี้
สู้ๆครับสู้ๆครับ
ชื่นใจมากเลยจ้าผีบ้าว
สู้ๆครับผม
เออ ค่ะพอมีการย้ายช่องอะค่ะตัวมิกเองเราก็เป็นของช่องเดิมอยู่อย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสจะตามไปไหมคะหรือว่ายังไง
อ๋อตอนนี้เราก็ยังอยู่ช่อง7เหมือนเดิมครับผมใช่ครับยังมีละคร2เรื่องทำงานเต็มที่เลยครับยังไม่
ใช่
ยังมีสัญญาอยู่อีกนานไหมคะอีกกี่ปี
ได้ไปไหน เหลืออีก 5ปีครับ
อีก5 ปี
ใช่
เท่ากัน
โบคะทีนี้มันมีเรื่องชุดอะค่ะที่มันไปเหมือนกับยาย่าเนาะแล้วคนก็แบบเออมาล้อกันอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ออันนี้ก็มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่
บังเอิญ
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยนะ คือมันเป็นชุดที่แบบว่าทางสไตลิสต์เขาจัดมาให้เราเนาะ แล้วก็เห็นว่ามันเข้ากับมิวสิกวิดีโออันนั้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันเป็นเพลงของน้องมินขายของเลยเนาะ เป็นเพลงของน้องมินอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คือเราก็รู้แหละพี่เขาก็บอกว่าชุดเนี้ยพี่ยาย่าเขาใส่มาแล้วนะบอกว่าสวยนะชุดเนี้ย ตอนแรกหนูก็เห็นว่าสวยดีแล้วคือง่ายๆคือชุดเนี้ยมันไม่ได้มีชุดเดียวค่ะทุกคน
เออเนาะ น้อยใจไหมแบบคนแบบจับ
เปรียบเทียบ
ไม่น้อยใจ สวยคนละแบบแหละ พี่ย่าเขาก็สวยของเขาอยู่แล้วอ่ะ เราก็มาสายตลกแบบนี้แหละดีแล้วพี่
อย่างช่วงนี้มีโอกาสได้เจอกับนักแสดงคนอื่นบ้างหรือยังคะนอกจากณเดชน์
อ๋อยังค่ะยังเหมือนแบบของหนูก็คือเริ่มฝึกในส่วนที่เป็นเกษตรของหนู
เออ
ฝึกยังไงให้ไม่กลัวไส้เดือนเนี่ยแหละค่ะ
เออแล้วอย่างผู้ใหญ่ล่ะคะได้มีการไปฝากฝังกับทางผู้ใหญ่ผู้จัดต่างๆบ้างหรือยัง
ฝากยังไงคะ
แบบฝากเนื้อฝากตัวเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้ใหญ่คนอื่น
อ๋อยังค่ะยังแต่เขาก็น่าจะผู้ใหญ่ก็น่าจะรู้แล้วแหละ ว่าหนู มาทำงานที่นี่แล้วอะไรเงี้ย
ๆอย่างละครของเรานี่คือจะได้ชมเมื่อไหร่อะคะ
โอ้ถ้าเป็นละครก็ต้องปีหน้าเนาะเพราะว่าถ่ายทำอ่ะ
ใช่ปีหน้า ไหน
น่าจะปีหน้า
โอเค
โอเคเนาะ
หนูถามพี่มิก
<laughs> ถามไม่อยู่ด้วย
ให้เขาได้มีโอกาสพูดบ้าง
ลองพูดคำว่าแฟนดูไหมคะ
ครับ ผมว่าเย็น